4ผู้จัดการดาราดังประชันไม่ ปั้นแต่ตัวท็อปงัดของดีมาประชันไม่ยอมกัน 4ผู้จัดการดาราดังผลิตแต่ดาราพรีเมียมบางคนปั้นมาแต่เด็กแต่หนีซบอกผู้จัดการคนใหม่ ผู้จัดการส่วนตัวของนักแสดงมีมากมายที่ดูแลนักแสดงต่างๆแต่ก็มีผู้ที่รับหน้าที่เป็นผู้จัดการนักแสดงไม่มากนักที่นักแสดงในสังกัด จะประสบความสำเร็จได้มาก นักปั้นมือทองคนนี้ผลิตเหล่านักแสดงเบอร์ต้นออกมาแบบนับไม่ถ้วนแล้ว ถ้าเอ่ยรายชื่อเด็กในสังกัดแทบไม่มีใครไม่รู้จักจริงๆอันดับ4โชว์พิษณุผู้จัดการส่วนตัวของพระเอกหนุ่มคนดังอย่างมาริโอเมาเรอร์ซึ่งเขาได้ความไว้วางใจจากเอ สุภชัย ให้มาดูแลหนุ่มโอจนตอนนี้กลายเป็นผู้จัดการสุด love ของมาริโอไปแล้วเรียบร้อย เรียกว่าเป็นสองดาราและผู้จัดการที่สนิทสนมกันอีกคู่หนึ่งเลยค่ะ อันดับ3วิกรมโพตระกูล กล้าวหรือกล้าวน้ำพราวผู้จัดการนักแสดงที่เคยอยู่แต่เบื้องหลังความสำเร็จของนางเอกแถวหน้า ปัจจุบันเข้ามาอยู่ใต้สปอตไลท์ในฐานะอินฟลูเอนเซอร์ที่ทั้งสไตล์การแต่งตัวและไลฟ์สไตล์มีผู้ติดตามมากมาย และกำลังก้าวเดินอยู่บนเส้นทางของผู้จัดละครหน้าใหม่ที่หลายคนจับตามองผู้จัดการส่วนตัวสุดแซ่บของนักแสดงสาวพันล้าน ใหม่ ดาวิกานอกจากจะจัดแจงตารางงานเก่งแล้วยังคอยช่วย support ใหม่อยู่ตลอดเวลา จนถูกยกให้เป็นคนในครอบครัวของสาวใหม่เลยทีเดียวปัจจุบันมีช่อง YouTube ของตัวเองน้ำพรอ Family อันดับ2หวานเจี๊ยบผู้จัดการคนดังแห่งบ้าน Millions of Star ที่มีซุปตาเบอร์ใหญ่อย่างชมพู่อารยา ไอซ์อภิษฎาคริสหอวังดิวอริสรา แซมมี่คาเวลพลอยหอวังกวางเดอะเฟสและดาราดังอีกหลายคนซึ่งลูกๆในบ้านแต่ละคนมีแต่สวยๆแบบนี้ตัวแม่อย่างหวานเจี๊ยบไม่แพ้ลูกๆแน่นอน และอันดับหนึ่งคือเอสุภชัยก็คือหนึ่งคนที่ปั้นนักแสดง ให้เป็นที่รู้จักได้เยอะมากทีเดียวหลายคนเป็นถึงพระเอกนางเอกแถวหน้าของเมืองไทย วันนี้จะพาทุกคนไปดูว่ามีพระเอกนางเอกคนไหนบ้าง ที่เคยอยู่ในสังกัดของผู้จัดการคนเก่งบ้าง วิววันนันหากยังจำกันได้สาววิวนับถือ และเคยให้นักปั้นมือทองอย่างเอสุภชัยดูคิวงานให้แต่ยังไม่ได้มีสัญญาต่อกัน จากนั้นไม่นานสาววิวก็ตกลงปลงใจกับทางค่าย Exact ซึ่งปัจจุบันมีผลงานให้ได้ชมกันอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ เบลล่ารานีเบลล่าเคยรับบทเป็นนางร้าย character โดดเด่นบทบาทเมทาวีใหม่ดาวิกาอะไรที่จบลงไปแล้วก็เลือกจำแต่ความทรงจำดีๆระหว่างกันคาออยธนาเคนภูภูมิหมากปริน เป็นต้น